มาเบิ่งวิธีทำนึ่งปลาใส่หม้อหุงข้าวพี่น้อง ครั้งแรกคือกัน เพราะว่าบ่มีถ่าน บ่มีแก๊ส แล้วก็ช่วงนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆ เกือบสามทุ่ม เลยมองไปเห็นหวดหม้อหุง ไอ้ หวดหุงข้าวกับหม้อหุงข้าวมันคว่ำงุมใส่กันอยู่ ก็เลยว่า มะ มันต้องเฮ็ดได้อะ มันต้องหุงได้นึ่งได้ หวด เลยเอาหวดนึ่งข้าวลองใส่กันกับหม้อหุงข้าว เออ มันพอดีพี่น้อง เลยคิดออกเบิ่งก่อนนะ ลองเบิ่ง แต่ว่าก็เลยผักก็บ่มีหลายดอก ก็มาเบิ่งวิธีพี่น้อง ก็เลยลองเบิ่ง แล้วก็ใส่ ใส่ อั่น ผักก็มีกะหล่ำกับบักเขือเนาะ ส่วนปลา ส่วนปลาก็เอาใส่ถุงยางก่อนเดะพี่น้อง เพราะว่าอาศัยสิได้เอาน้ำมันมาเฮ็ดแจ่วเนาะครับเนาะ ก็เลยเอาใส่ถุงยางพร้อม แล้วเอาปัก เอาผักคลุม หมักไว้พี่น้อง มา มาเฮ็ดเบิ่ง เออ นี่พี่น้อง จากนั้นมันก็เลยมาลองตัดคลิปแล้วก็เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยนี่ล่ะ บัดนี้ตอนนี้นะเอาออกมาแล้วพี่น้อง เออ มันก็ได้อีหลีตั่วพี่น้อง สุกดีคือกันพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เนี่ยกำลังสิเอาออกมาเบิ่งครับ แต่ว่าสุกอยู่แล้วครับ ต้ม เราก็นึ่งประมาณส่ำเกือบกัน เกือบส่ำกับนึ่งข้าวนั่นล่ะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ ส่ำเราคิดว่ามันสุกนั่นล่ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดเบิ่ง เอ้า มันก็โอเคเดะล่ะพี่น้อง เออ อืม กำลังสิดึงออก ดึงออกมาสำรวจเบิ่ง นี่ โอ้ย นี่มันมันมันบ่เละเนาะ
น้อยพี่น้อง
มันบ่มีใบตองเนาะ แต่ว่าใบตองก็
นั่น
บ่อยากได้ดอก อยากได้ถุงยางนี่ล่ะพี่น้อง
พี่น้อง
เพราะว่าถ้าเราใส่ถุงยางมันสิได้น้ำนัวมันเนาะ มันมีน้ำนัวนำเดะน่ะ เอาน้ำนัวมันมาเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วอีกเนาะพี่น้อง
โอ้ยสุกดีเป็นหยังพี่น้อง
โอ้ยเอาออกจากถุงยางได้เทออก
นี่ล่ะความคิดสร้างสรรค์
เทออกจากถุงยางเลย เบิ่งติล่ะพี่น้องสีสันนี่ มันก็ได้น้ำนัวมันบ่ น้ำนัวมันหลาย เราก็เอาผักออก เอาผักออกรอบรอบด้านเพราะว่าน้ำนัวมันตำแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ
มีเตาถ่าน
นี่ล่ะครับ โอ้ เด็ดขนาดพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยอะ
ถ่านบ่มี
มันบ่มี
เตาแก๊สก็เบิด
มันบ่มีแนว
เฮ็ดเตาหุงข้าวนี่แหล้ว
เนาะ ถ่านก็มีเนาะ เตาฟืนก็บ่มี
เป็นได เยี่ยมยอด
เหลืออย่างเดียว
ต้มเปื้อน
คิดได้
ปาใส่ถุงยางบ่ได้เปื้อนหวดซ้ำ
ลองเบิ่งก่อนนะนึ่งข้าวกับหวด เลยเอาสวมใส่กัน
เอ้ ย
สวมใส่กันได้เนาะ ได้แล้วมันก็ต้องนึ่งได้ก็เลยว่า
ยอดพี่น้องสุดยอด หอม
ก็เลย
ห่วยๆเลย
เอาผัก ลงก่อน เอาผักลงใต้ เพราะว่า เพราะว่าหวด หวดเรา นึ่งข้าวมันสิ มันสิจุ่มแม่นบ่ล่ะ มันสิจุ่ม ให้มันจุ่มก้น หน่อยหนึ่ง เราเอาผักก้อนหนึ่งลงไป
เฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ยหุงข้าวเฮ็ดน้ำจิ้ม
รองรับ รองมาอีกสองสามชั้น เราค่อยเอา เอาปลาใส่ถุงยางแล้วเอาลงใส่เนาะ
เยี่ยม
นี่แล้วล่ะพี่น้อง เรียบร้อยเลย สุดยอดเลยครับ อืม สุดยอดเลย ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง โอ้ มีข้าวเหนียว